สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ reaction เหมือนเดิมนะคะ ก็คือรอบนี้ที่จะทำเป็น reaction นะคะ จะทำเป็นวงที่ตอนนี้น่าจะเป็นวงที่หลายๆคนกำลังชื่นชอบอยู่ก็คือวง Ar3na นะคะ คือวงนี้เป็นวงที่อยู่ในค่ายเดียวกันกับของพี่แอลลี่นะคะ แล้วก็วงนี้เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด 3 คนนะคะ มีคนไทย 2 คนนะคะ แล้วก็มีคนเกาหลี 1 คน ซึ่งในเพลงเนี่ยได้ข่าวมาว่ามีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะ คือเป็นความแบบ หลายภาษามาก แล้วเราก็เห็นมาแวบๆว่า เพลงเขามาแรงมากๆนะคะ แล้วก็แบบว่าเอ๊ะไม่ได้แล้วแหละต้องมา react เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้ดู MV นะคะ ตอนแรกก็คือคิดไว้แล้วว่าเราอ่ะจะเก็บไว้ดูคนเดียวดีไหม หรือว่าเราจะมาแบบดูเหมือนดูพร้อมกับเพื่อนๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ปัง เปิดมาก็คือปังแล้วนะคะ ชอบการเล่นสี แดง
Look at me now, I'll show you how. ไม่ต้องใส่ใจเดินเข้าไป tell them now. แค่เรามั่นใจ ใครจะว่าไง เรื่องของจิตใจมันไม่มี rules. Break it, blow it, mess it.
อารมณ์เกาหลีมากนะคะ
Love it, hate it ปล่อยมันไปตามที่ใจต้องการ อย่าให้มันค้างคาอีกความรักและความฝันเป็นสิ่งที่ใครๆต้องไขว่คว้า So why don't you อยากให้เธอก้าวข้ามผ่านไปสิ่งที่มันขวางทางที่เธอต้องเดินอย่าไปสนใจแค่เพราะไม่มีใครรั้งเธอได้แน่นอน Forever now.
คนนี้คือคนเกาหลีนะคะ
Come get it now. Don't let it down. Just shut it and dance. 고민은 no, 걱정은 no, 아무 쓸모 없어. 오늘은 더 즐겨봐도 Just shut it and dance up all night, party up all night. That's all we need to party up all night. Dance up all night, party up all night. That's all we need. Just shut it and
Tell me what you really want. Ay, tell me now 솔직히. Ay, 난 누군가에 wanna be. Ay, I'm sick of all the jealousy.
ไฟข้างในตัวมันมองเห็นในตา มันให้ยังมาแค่เธอก็ let it burn. Love it, hate it ปล่อยมันไปตามที่ใจต้องการ อย่าให้มันค้างคาอีกความรักและความฝันเป็นสิ่งที่ใครๆต้องไขว่คว้า So why don't you อยากให้เธอก้าวข้ามผ่านไป สิ่งที่มันขวางทางที่เธอต้องได้ อย่าไปสนไปแค่เพราะไม่มีใครรั้งเธอได้ Never oh ever no 우린 좀 달라 얕보지 마. 준비해 let me make you upside down. All night, all day, all night, all day, all night, all. Come get it now.
ถ้าเต้นแบบ
Don't let it down.
อย่างนี้เลย
Just shoot it and dance. 고민은 no, 걱정은 no, 아무 쓸모 없어. 오늘은 더 즐겨봐도 Just shoot it and dance up all night, party up all night.
มันมันมากอะทุกคน
That's all we need to party up all night. Dance up all night, party up all night. That's all we need.
ชอบการที่แบบเขาใช้แสงสี แดงมาช่วย
Just shoot it and
MV คือจบไปแล้วเรียบร้อย คือเราอะชอบเป็นพิเศษก็คือตรงที่เขาใช้ไฟสีแดงแล้วมันก็ทำให้ตรงคนเนี่ยดูเป็นสีดำก็คือเหมือนเป็นเงาอะไรเงี้ยค่ะ ตัดกันก็ดีนะมันสวยแล้วก็มันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบเป็นเหมือนปืนอะแบบปังปังปังมันจะตรงแบบจังหวะกับของ beat พอดี คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงสั้นๆ แต่ว่าเราชอบในการที่เขาใช้ แบบมาตัดอะไรอย่างเงี้ยมันดูละเอียดดีนะคะ แล้วก็มีความแบบ Korea มากๆ มีความเกามากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้วิวนะคะในวีนี้ก็คือทะลุ1 ล้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คือเพลงนี้อยากจะบอกว่าเราอะได้ยินมาแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะแบบคุ้นหูบ้างแต่ว่า MV อะยังไม่เคยดู ก็เลยรู้สึกว่าทำนองอะไรเงี้ยเราเริ่มคุ้นชินแล้ว แต่ตอนแรกที่ฟังเลยครั้งแรกที่แบบได้ยินเลยอะรู้สึกว่า ฟังยากมากๆ รู้สึกว่าฟังยากมากๆ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็น หลายภาษารวมกันด้วยนะคะทั้งไทยอังกฤษเกาหลี มันก็เลยอาจจะแบบงงๆนิดแล้วเพลงมันค่อนข้างไวไงมันเป็นเพลงไวนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ beat หรือว่าพวกคำแต่ละคำคำร้องเนี่ยมันค่อนข้างจะไวนะคะ ก็เลยอาจจะแบบเอ๊ะงงๆนิดนึง แล้วตอนแรกคือ ขอบอกเลยว่าฟังไม่ออกเลยจริงๆ แต่คือแบบพอฟังไปแล้วก็เริ่มที่จะชินหูแล้วก็ติดมากๆนะคะ ตอนนี้คือถ้าได้ยินก็สามารถที่จะร้องคอคอตามได้แล้ว จากตอนแรกที่ รู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ ติดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้มีเมนในใจแล้วเรียบร้อยว่า ฉันจะเป็นเมนใครดีนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ้อลืมบอกอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ ทั้ง reaction อยากให้ทำ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ ก็จะได้แบบทำ react ไปพร้อมๆกับคนที่ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ